ปุตตกามลเพปุตตัง ธนกามลเพธนัง อธิกายเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอรหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกา ยัคขพันปาพัทภูริโต เวสสพุทธพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ปุตตกามลเพปุตตัง ธนกามลเพธนัง อธิกายเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอรหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกา ยัคขพันปาพัทภูริโต เวสสพุทธพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ปุตตกามลเพปุตตัง ธนกามลเพธนัง อธิกายเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอรหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกา ยัคขพันปาพัทภูริโต เวสสพุทธพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ปุตตกามลเพปุตตัง ธนกามลเพธนัง อธิกายเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอรหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกา ยัคขพันปาพัทภูริโต เวสสพุทธพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ปุตตกามลเพปุตตัง ธนกามลเพธนัง อธิกายเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอรหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกา ยัคขพันปาพัทภูริโต เวสสพุทธพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ปุตตกามลเพปุตตัง ธนกามลเพธนัง อธิกายเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอรหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกา ยัคขพันตาพัทภูริโต เวสพุทธพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ปุตตกามลเพปุตตัง ธนกามลเพธนัง อธิกายเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอรหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกา ยัคขพันตาพัทภูริโต เวสพุทธพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ปุตตกามลเพปุตตัง ธนกามลเพธนัง อธิกายเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอรหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกา ยัคขพันตาพัทภูริโต เวสพุทธพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ปุตตกามลเพปุตตัง ธนกามลเพธนัง อธิกายเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอรหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกา ยัคขพันตาพัทภูริโต เวสพุทธพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ